ไอ้ดูปลาเลยดูปลาเลย ดูปลาเลย สวย ประสานโชว์เลยประสานโชว์เลย <laughs> ได้ปลาใหญ่เราวิ่งหนีเลยเห็นไหม โชว์เลยโชว์เลย โอ้โห นู่น โอ้โหตรงนี้หลุมตรงนี้เยอะมากเลยเนี่ย ความใหญ่ของสระประมาณไร่หนึ่งครับเนี่ย <laughs> นอนเห็นไหมได้อีกแล้ว มีแต่ปลาดุกบ่ โอ้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ท่อเนอะ เออตัวใหญ่ โอ้ดูดูดู
เนี่ยกากูห่วงดาเต็มแน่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 
ดูดู
ยิงพังไงกูพังไงเลยกูพังไงได้เลยนับล้อนับล้อเกินเลยฮะ
ดู มีแต่ดุกนะส่วนมาก
กาเขายังมันเดียววะ โอ้กาช่วยสวัสดีละตัว สวัสดีโลแล้วกับโอ้ แน่แน่บนแน่แน่บนไว้ว่านับไว้ว่าเวียกเลยเลยไว้เตไว้เลยไว้กูพักแก่เลยตอกูพักไป
โยโย
จัดกูพักไปเลยเดี๋ยวกันตอเรื่องตีตัว
โอ้โหดูตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่งเลย
ปาญโรอยู่ศรีขอรภูมินะครับส่วนมากจะเป็นพูดภาษาสวยนะใครฟังออกบ้าง ใครฟังออกคอมเมนต์มาแล้วนะ เดี๋ยว ไหนไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหนปลาคอใหญ่ <laughs> พงโชว์หน่อยพง โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เวทดีๆโจ๊กกูได้เยอะตากูไปพุ่งพุ่งกับชาวมุม
โอ้ปลาดุก
เป็นปัด
การจะจับปลามันมีวิธีการจับนะบางคนจับได้แต่ปลาตัวใหญ่นะ บางคนจับได้แต่ปลาหมูถ้าเซียนส่วนมากจะเป็นจับได้ปลาช่อนใหญ่อย่างเดียวนะ ดูดูไอ้ดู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 ไอ้ทางตามอยู่ดูดูดู
เจอไอ้โด้ครับ
ดูดูชวนลัง เฮ้ยโอ้ ข้างล่าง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 
เนี่ยsao lấy này đáng
เออจะรู้ข้างล่างข้างในข้างในข้างใน
เดี๋ยวปลาข้อใหญ่ก่อน ไหนวะ
ดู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 โอ้โอ้โอ้
แทรก
ชนชน นั่นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะโชว์ซะหน่อย โอ้ใหญ่ นี่ใหญ่โอ้ โอ้สวยสวยสวย ที่จริงปีใหม่มันต้องหว่านเหนะ หว่านเหแล้วก็มุดน้ำหว่านเห
กากัน
อันนั้นเสื้อเหลืองลงไปทำไมเนี่ย เสื้อเหลืองลงไปทำไม
เดี๋ยวนี่เลยมองนี่เลยสาย
เนี่ยปลาไหลน่าจะมีเนาะ
ไม่
ใครฟังภาษาสวยออกนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะ
อะไรเยอะ โอ้นั่นตัวใหญ่แล้ว
โอ้โอ้
โชว์หน่อยโชว์ยง
โอ้ โชว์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 หน่อยโชว์หน่อย
โชว์
โชว์หน่อย โอ้ จับปลาสองมือนะครับนี่
ปลาเยอะ นี่ยังโยเยอะเลยนี่
อืมใช่
ตบแปะ อยู่ในขี้เลนเยอะ มันจับไม่ได้
เดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานรวมในหลังคลิปนะครับ